สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับค่ำคืนนี้ลุ้นกันต่อกับฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม อิสตันบูลบาซักเซเฮียจะเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นแดนไก่งวงออกสตาร์ทสองนัดแพ้รวดให้กับเปเชและไลซิกด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อสองทั้งสองนัดแต่ผลงานในลีกตุรกีสามนัดหลังสุดชนะรวดเกมนี้รอเช็คความฟิตของเอนโซคิวรีกองหน้าตัวเก่งที่มีการบาดเจ็บแต่ยังมีเดมบ้าบากองหน้าตัวเก่าวัย สามสิบห้า ปีที่เคยสร้างชื่อกับนิวคาสเซิลและเชลซีพร้อมลงล่าตะข่ายแทนส่วนปีศาจแดงของโอเล่กุนนาโซชาผลงานใน ยู ซี แอล สองนัดชนะรวดเหนือเปเชและไลซิกแต่ผลงานในพรีเมียร์ลีกล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมนี้คาดว่าโซชาจะมีการ rotation หลังจากได้อองโตนี่มาซิยาลที่ติดโทษแบนในลีกกลับเอาสตาร์ตัวจริงเช่นเดียวกับฮวนมาต้าและดอนนี่ฟานเดอร์เบกแน่นอนว่าชื่อชั้นประสบการณ์ตัวผู้เล่นปีศาจแดงเหนือกว่าชัดเจนแต่อิสตันบูลเกมนี้ต้องการปลดล็อกเก็บแต้มให้ได้เพื่ออย่างน้อยจบอันดับสามไปเล่นยูโรปาลีกค่ำคืนนี้ผมมองว่าอิสตันบูลจะสู้ตายถวายชีวิตและมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์เก็บแต้มในถิ่นหรือถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.